W A I K L เหรอไหน L นี่เหรอ <laughs> พ่อก็ไม่รู้ W A L K อ่านว่า walk walk แปลว่า
Walker
walk แปลว่า
เดิน
ถูกต้องลูก เขียนไปลูก ฟังพ่อนะ
ครับ
ออกจากโรงเรียนลูก walk แปลว่า
เดิน
เขียนตัวใหญ่ลูก เดิน R U N อ่านว่า
วิ่ง
run run แปลว่าวิ่งอ่ะเขียนวิ่งลูก เขียนตัวใหญ่ลูก
ไม่โทร มันไม่เอกหรือไม่โทรพ่อ
มั่นใจใส่ไป
ไม่โทรพ่อ
รัน
วิ่ง
วิ่ง A N T
แอน
Ant แปลว่า
มด
มดเขียนมดลูก เห็นตัวใหญ่ลูก มด รักพ่อไหมครับ
รักครับ
ออกจากโรงเรียนลูก
ต้องเป็นกอไก่
แอนอะไรนะ
ต้องเป็นกอไก่ใช่ไหมข้างหลัง
ต้องเป็นกอไก่ เป็นกอไก่มันก็โมกสิ S N อะไรวะเนี่ย
A
S N รู้เนี่ย
A K E
อ่านว่า
แมคโคร งู
งูภาษาอังกฤษเรียกว่าสะ
สะ
สะอะไร
สากกระเบือ